รายการ2ตอนะครับมาชิมแบบชิลๆสวัสดีครับเปิดมาด้วยมื้อเย็นของ2ตอที่เมืองฟูกุโอกะนะครับบรรยากาศนี่เหมือนกับเวเนเชียเลยล่ะครับ หน้าตาอาหารนะครับก็ดูน่าทานมากๆบุฟเฟ่แบบนี้นะครับ2ตอของเราสะดวกมากๆครับ
ปลาไหลนะครับท่านผู้ชมอย่างดีเลย อันนี้ก็เป็นไก่ ไก่เทริยากินะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็เป็นกุ้ง เหมือนกุ้งผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ต้อยว่าหรูแล้วนะคะ คือปีกไก่ค่ะ
นี่ค่ะหรู
อ๋อต้องนี่นะ ซูชิอ๋อแล้วก็นี่ปู อันนี้ไม่รวมอยู่ในคุกครับไอ้บุฟเฟ่นะคะสั่งพิเศษ ส่วนต่อก็นี่ค่ะ
ให้คนละจานปูอ่ะ
ค่ะ ต่อก็ทานเนื้อ นะคะ แล้วก็ ต้มแซ่บปลาหมึกนะครับนี่ก็เป็นมื้อเย็นนะต่อต้อยนะ บรรยากาศนะครับอยู่ที่นี่ สวยงามนะครับเห็นไหมฮะโอ้ยตอนแรกนึกว่าที่ไหนรู้ไหมต่อต้อยนึกว่าเวนิส
เออเมื่อกี้บอกพี่ลินเหมือนกัน
ดูหลังคาเหมือนเวนิสมากท่านผู้ชม นะครับ
อร่อย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเที่ยวนะ ไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ไปไหว้พระนะครับ วันนี้เราขอลาท่านผู้ชมด้วยมื้อเย็นดินเนอร์นะครับด้วยบุฟเฟ่ บรรยากาศคล้ายเวนิสนะครับ
เอ้ยสามคนก็ดีนี่คนละได้คนละ
บรรยากาศดีนะครับดนตรีเพราะๆ2ตอของเราเจริญอาหารแน่นอนนะครับสำหรับมื้อเย็นนี้ ค่ำคืนนี้นะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ
เช้าวันใหม่นะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน
ต่อ
เขตจังหวัดฟูกุโอกะนะคะ
เห็นไหม ต่อต้อยกินมันครึ่งอัน
อาหารเช้าของสองต่อ คือตอนแรกซื้อมานึกว่าแยมโลนะครับแต่จริงๆแล้วคือ
มันก็เป็นแยมโล
แต่เป็นเนื้อเป็นขนมไข่
แต่เขาจะเอาเนื้อมันเป็นขนมไข่
อืม
นะคะไอ้ที่เขาบอกว่ามีชื่อที่สุด
ใช่
ที่ฟูกุโอกะ
ชื่อร้านบีสปีก
อืม
ใครมาที่เมืองยูฟูอินจะต้องไปทานนะคะ
ก็มีโดนัทมีแยมโล
อืม
นะคะมีหลายอย่าง อร่อยไหมอร่อยก็ต้องทานค่ะ
ค่ะซื้อมาแล้วนี่ครับเสียดายของค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวน้ำพุร้อนนะครับ ตามสองต่อมานะ
อืม
เห็นทะเลไหมคะเห็นทะเลไหมคะ
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้2ตจะพาไปเที่ยวชมบ่อน้ำพุโคตรร้อนนะครับ เพราะว่าร้อนจริงๆ ตาม2ตไปชมกันครับ
ที่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำพุร้อนนะคะ
อ่าฮะ
ดองเกอร์ แดนเจอร์
อืม
อันตรายนะคะอาจจะแบบน้ำพุอันนั้นอาจจะต้มไข่ได้เลยคือต้มไข่สุก
อ่าอันตราย ร้อนมากใช่ อ่าฮะ
นะคะที่นี่นะคะเป็นเมืองออนเซ็นที่บอกแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามีน้ำพุเยอะนะคะน้ำพุร้อนมีตั้ง8ที่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามีออนเซ็นเยอะ
อ่าฮะ ใช่ อืม
แล้วก็โรงแรมก็คนก็มาพักกันนะคะคนญี่ปุ่นนิยมแช่ออนเซ็นค่ะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ ไปดูข้างในมีอะไรบ้างค่ะ
เราเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่ขนาดอากาศบอกว่า9องศานะ
ค่ะ
ยังรู้สึกเย็นเลยอ่ะแต่ต่อไม่เย็นเหรอ
ไม่
อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้กิน
กินน้ำแข็ง
แข็ง
ใช่
น้ำพุไง เอาขึ้นทางนู้นเหรอ ไปขึ้นทางนู้นค่ะ
ไปค่ะ
ยูมิจิโกกุนะครับ หรือนรกทะเล เป็น1ใน8ของน้ำพุร้อนนะครับ ของเปปปุจิโกกุนะครับ น้ำพุร้อนที่มีลักษณะของบ่อที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งมีน้ำเป็นสีฟ้า และมีส่วนผสมของโคบอลต์นะครับ ที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาซึรุมิ เมื่อ 300 กว่าปีก่อนนั่นเองครับ
นี่ก็เป็นสวนด้านในแล้วนะ
ใช่
เขาก็แต่งเหมือนสวนนะ
เขาบอกว่าตรงนี้เป็น umi จิโกกุ
ค่าเข้าคนเท่าไหร่ อืม อ่า
แปลว่าทะเล
อ๋อ
ทะเลสาบน้ำพุ
อ่าฮะอ๋อเขาก็จะมีชื่อแต่ละน้ำพุใช่ไหม
แต่ละน้ำพุค่ะ
อืม ค่าเข้าเท่าไหร่
ต้องถามพี่กิอะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูรู้สึกว่าจะประมาณ500 เยน
อ่าฮะ
เพราะว่าเข้าที่เดียวนะ
อืม แต่งเหมือนสวนเลยอะนะใช่
ก็ทำเป็นสวน
umi นะครับซึ่งแปลว่าทะเลในภาษาญี่ปุ่น และอุณหภูมิของน้ำพุนะครับค่อนข้างสูงมากนะครับประมาณ 98 องศา น้ำพุร้อนจะไหลผ่านภายในท่อที่ติดตั้งอยู่ภายในบ่อนะครับ เพื่อเก็บรักษาอุณหภูมิให้พอเหมาะกับการเติบโตของไม้ดอกเขตร้อนนั่นเองครับ
หล่อใช่ไหม
ที่นี่มี
ใช่ไหม
เออ
เออใช่
เนี่ย
เป็นเหมือนหินไง ข้างในก็มีร้านขายของนะตาต้อย
เนี่ยสบายได้ไหม ได้ ไม่ได้นะพี่ลินลองนี่มันจะได้อ่ะพี่ลินลอง สบายดี เอออันนี้มันไม่เห็นมีเลยมีไหม มันต้องมี หรือว่ามันแค่ที่ไอ้นั่นเล็บ ที่มันเก่าแล้ว ไม่น่ามีหรอกพี่ลินอาจจะเป็นที่แบบ
แต่
ไอ้นั่นเล็บป่ะกดเล็บอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ข้างในเป็นน้ำพุร้อนเยอะข้างในใหญ่
ที่พี่ลินซื้อไปใช้ไง อ๋อนี่ต่อถั่วที่งวดที่แล้วที่เราซื้อ
อ่า
พี่ลินซื้อไป
อืม
เอาไปให้ออฟฟิศกิน
อืมอืมอร่อยไหมล่ะ
ก็เป็นเหมือนแครกเกอร์ถั่ว
อืม
เป็นแครกเป็นอะไรคุกกี้ถั่ว
คุกกี้ถั่วใช่เพราะดูแป้งมันเหมือนคุกกี้
เป็นคุกกี้ แป้งคุกกี้นะ
ต้องเป็นคนที่ชอบกินคุกกี้ด้วยอะ
ได้คุกกี้
เราไม่ค่อยชอบกินคุกกี้นะคะ
คุกกี้
อ่า แต่ของเยอะนะ
ของเยอะ
ของทั้งของกินของใช้ นี่ไงเมืองเขาดังนี่พี่ต้อยเนี่ย คูมุมงเนี่ย เจ้าหมี เออเจ้าหมี สวยไหมพี่ยุ้ย
บรรยากาศของ umi นะคะ น้ำพุ umi ก็คือ umi ก็คือทะเลสาบนะคะแล้วน้ำพุร้อนก็จะเป็นแบบ ของคน
น้ำพุร้อนธรรมชาติ 8 แห่งที่เรียกว่าจิโกกุนะครับ น้ำพุร้อนเหล่านั้นนะครับ จะพ่นโคลนร้อนและไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูงนะครับมากกว่า 1,000 ปี ดังนั้นนะครับประชาชนจึงไม่สามารถเข้าไปใกล้กับน้ำพุร้อนพวกนี้ได้มากนัก จึงเรียกน้ำพุร้อนพวกนี้ว่าจิโกกุหรือนรกนั่นเองครับ
อันนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นภายในนะคะเขาก็จะมีสะพานเดินข้ามนะคะแล้วก็จะมีเสาแดง
นะฮะ ค่ะ
เสาแดงส่วนใหญ่ก็เป็นเสาแห่งความโชคนะคะมีความโชคแล้วก็ไปที่ศาลเจ้า
อืมค่ะ อืม
นะคะ ไปเทพเจ้า
อ่าฮะ
อ้าวคุณรู้เหรอ
นอกจากน้ำพุร้อนนะครับยังมีที่ให้ขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยครับ
เดี๋ยวไปไหนต่อต่อใต้ขา
เดี๋ยวไปเมือง ยูกิเดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อ ไปนู่นเลยวัดนะ
อ๋อวัดที่น้องรู้บอกจะมีที่เดินด้วยใช่ไหม โอเคไป นะฮะนี่ก็เป็นน้ำพุร้อนนะครับท่านผู้ชมถ้าใครมีโอกาสมาฟูกุโอกะนะครับ แนะนำให้มานะครับ
น้ำพุร้อนนะครับที่เป็นสีฟ้าก็เพราะว่ามีส่วนผสมของโคบอลต์นั่นเองที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาสึรุมิเมื่อ 300 กว่าปีก่อนครับ
นี่ก็เป็นส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ที่เดียวกับเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปนะคือด้านขวามือนะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเข้าด้านซ้ายมือแล้วนะครับ ด้านขวามือนี้ตัวน้ำพุนี่จะเป็นออกสีเขียวนะฮะน้ำ แต่ว่าด้านซ้ายมือนี้ น้ำออกเป็นสีแดงนะครับน่าจะเป็นกำมะถันแล้วพี่ยุกิเนาะ นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยจะต่างกับเมื่อกี้นะครับ นะฮะต่างกันสองฝั่ง และธาตุไม่เหมือนกันนะครับ
โบราณเนาะ
อืม
ถ้าทางจะเก่าแก่
ใช่ ชื่อวัดอะไรคะ
นะ วัด ใจฟุก
แน่ใจ เดี๋ยวถามพี่นุชดีกว่า
นั่นไงคะภาษาอังกฤษเขียนอยู่นั่นไงคันโกะ อันนั้นคันโกะมิวเซียม
อืม
แต่นี่วัด
มีพิพิธภัณฑ์ด้วยมีวัดด้วย
ในเมื่อเขามีพิพิธภัณฑ์คันโกะวัดน่าจะชื่อคันโกะไหม
และนี่เป็นลูกเต๋าเหรอน้ำเต้า
ไม่ใช่ เต้าค่ะ
จะพูดผิด
น้ำเต้า
มีน้ำเต้าแปลกดีนะ ที่อื่นนะใช้กระดาษไงที่นี่ใช้น้ำเต้า
น้ำเต้าห้อย ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็จะเดินเข้ามาภายในวัดนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ใหญ่มากเลยค่ะเข้าไป
อือฮึ
สีแดง
อ่าฮะ
สไตล์คล้ายๆพระราชวัง
อืม
นะคะ
ค่ะ
แต่เนี่ยเป็นวัดใหญ่มากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนก็จะมา
ขอพรนะ
ไหว้กันขอพรนะคะแล้วก็ซื้อของเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเพื่อเป็น
ใช่ วัตถุมงคล ใช่
แต่ว่าวัตถุมงคลของญี่ปุ่นนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะเป็นปีต่อปีนะปีหนึ่งต่อหนึ่งปี
ทีเดียวใช่ อ่าฮะ
นะคะเดี๋ยวเราไปไหว้องค์พระที่นู่นกันต่อ
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ อธิษฐานเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อธิษฐานเรื่อง
สุขภาพอืม
สุขภาพแล้วก็หน้าที่การงานนะคะ
อืม
ก็เลยก็ส่วนใหญ่ไปที่ไหนก็ขอพรอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มี แรงกายแรงกำลังนะคะไปหาเงินเนาะ
อืม ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มาจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นลาภอันประเสริฐนะคะท่านผู้ชม
อืม
วัดนี้สวยนะคะใหญ่
อืม
อลังการมาก เหมือนเย็นด้วยนะเหมือนอยู่บนเนินเขาหน่อยๆแล้วก็เก่าแก่ดูจากเขาเรียกอะไรนะ
อืมใช่
ถ้าเป็น
โครงสร้างอ่ะ
โครงสร้างนะ
พวกจั่วพวกหลังคาอะไรเงี้ย่
ใช
ก็เป็นไม้นะฮะ
ดู
นี่ก็ยังอยู่ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะท่านผู้ชม
ไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนหมดเนาะ
อืม
ก็คือ เปลี่ยนบางต้นบางต้นก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ
อืม
ก็วันธรรมดาแต่คนก็เยอะเนาะ
อืมไปที่นิยมไง
ไม่แบบคิดว่านะ สาวญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเป็น
รายการ2ตวาไรตี้เทปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ